จริงๆ ในปี 2022 จากที่ผมได้เคยรายงานไปกว่า 50 เรื่องแล้ว ก็ยังคงจะมีซีรีส์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึง และในคลิปล่าสุดที่ทาง Netflix เขาได้มีการปล่อยออกมาว่าในปีนี้เขามีลิขสิทธิ์ที่เขาถือเนี่ย ซึ่งเป็นฝั่งคอนเทนต์ซีรีส์เกาหลีมากกว่า 20 เรื่อง ซึ่งผมก็ได้พยายามคัดมาแล้วคัดมาอีก จนตกตะกอนได้มาเป็น 10 เรื่องนี้ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกัน เพราะมันจะมีหลากหลายรสชาติ หลากหลายสไตล์ที่มันแตกต่างกันออกไป ไม่มีซ้ำเดิมเหมือนในปีที่แล้วแน่นอนครับ 1. All of Us Are Dead ใครที่ชื่นชอบสายโหด ดิบ กัดกระชากเลือด no สน no care อะไรทั้งนั้น เรื่องนี้ก็น่าจะเป็น choice ที่คุณเนี่ยตัดทิ้งได้ไม่ลงหรอกครับ อีกทั้งยังเป็นโปรเจกต์แรกของปีนี้ที่เป็นซอมบี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นหนังเองหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนอ่ะก็ยังไม่มีข่าวคราวออกมาเลยนะครับว่าจะเป็นซอมบี้ในปีนี้ โดยจะเป็นการเล่าเรื่องราวของกลุ่มนักเรียนดวงซวย ที่บังเอิญไปติดแหงกอยู่ท่ามกลางสมรภูมิซอมบี้คลั่งแล้วกำลังแพร่ระบาดเชื้อชนิดที่ว่าเร็วกว่าโควิด -19 ซะอีก ซึ่งพวกเขาแต่ละคนเนี่ยก็ต้องหาวิธีการเอาตัวรอดในแบบที่ตัวเองถนัด บางคนเน้นอาวุธระยะประชิด บางคนก็เก่งกาจในเรื่องของอาวุธระยะไกล ซึ่งเรื่องนี้จะถูกหยิบยกนำมาปัดฝุ่นใหม่จากเวอร์ชันแรกที่เป็นของเว็บตูน และก็ได้มีการสอดแทรกใส่รายละเอียดเล็กๆ ที่จะเป็นกิมมิคของเวอร์ชันเดิม และเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆที่มันน่าสนใจที่เราเนี่ยเห็นกันไม่ชัดในเวอร์ชันเว็บตูน แต่ในเวอร์ชันนี้มันจะชัดขึ้น สนุกขึ้น และก็น่าติดตามมากยิ่งขึ้น โดยเราสามารถรับชม All of Us Are Dead ได้ในวันที่ 28 มกราคมที่กำลังจะมาถึงนี้นี่แหละครับ 2. Love and Leashes เกียมโซ่แส้กุญแจมือให้พร้อม กับซีรีส์ที่จะพาคุณเนี่ยร้องซีดเพราะว่าเจอเจ้านายแสบๆแบบเนี้ย ซึ่งก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของหนุ่มออฟฟิศคนหนึ่งที่มีบุคลิกที่เนี้ยบ เจ้าระเบียบ ไม่มีใครกล้ามีปัญหากับเขา แต่อีกด้านหนึ่งชีวิตส่วนตัวของเขานั้น เขามีรสนิยมทางเพศในแบบ BDSM ซึ่งคนประเภทนี้จะมีนิสัยที่ชอบถูกพันธนาการ ถูกลงโทษ และก็มีความสุขจากการถูกผู้อื่นทำร้ายร่างกาย แต่ขึ้นชื่อว่าความลับสิ่งที่ถูกปกปิดไว้อะสักวันยังไงก็ต้องมีคนร่วงรู้ ซึ่งเธอคนนั้นน่ะก็คือเจ้านายของเขานั่นเองทำให้ทั้งสองคนทำสัญญากันแบบลับๆ โดยการที่มีความสัมพันธ์ในแบบที่ผู้หญิงอ่ะเป็นเจ้านาย ส่วนผู้ชายนั้นอ่ะเป็นทาสรับใช้ เอาเป็นว่าใครที่ดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกดี รู้สึกชื่นชอบ หรือว่าใครที่เคยได้ดู Fifty Shades of Grey กันมาแล้ว เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นทำนองเดียวกันนั่นแหละครับ 3. 25 21 การ comeback มาเจอกันเป็นครั้งแรกของคุณคิมแทรีและก็คุณนัมจูฮยอก ที่จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตวัยรุ่น ที่ได้สูญเสียความฝันไปท่ามกลางยุคที่เศรษฐกิจกำลังล่มจมทำให้สถานการณ์ด้านการศึกษา และเรื่องของปากท้องกำลังเข้าขั้นวิกฤต แต่ในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังมืดบอด ก็ได้มีแสงสว่างระหว่างความฝัน ความหวัง และก็ความสัมพันธ์ของชายหนุ่มและหญิงสาวในวัย 22 ปี และวัย 18 ปีกำลังก่อเกิดขึ้น จนเวลาล่วงเลยผ่านไปความรักของทั้งคู่ก็ได้กลับมามีสีสันกันอีกครั้ง ในขณะที่ทั้งคู่กำลังอายุ 25 ปี และ 21 ปีอีกด้วย ซึ่งมันก็จะทำให้เราคนดูเนี่ยได้พบเจอกับลุคของทั้งคู่ ที่ก็น่าจะถูกย้อนกลับไปในช่วงของวัยที่กำลังเรียนไม่จบ และในอีกช่วงเวลาหนึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่ได้มีงานมีการทำเป็นของตัวเอง ใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติทั่วไปแล้ว ถ่ายทอดให้เราได้เห็นถึงความธรรมดาและก็ความพิเศษในเวลาเดียวกัน ใครที่รอคอยอยู่ก็รอไม่นานนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มีกำหนด on air ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ มีทั้งหมด 16 ตอนนะครับ สามารถดูได้ผ่านแอปพลิเคชัน Netflix เลยครับ 4. 39 แก๊งสาวสาวสาวมาแล้วนะครับทุกคน ใครที่เป็นแฟนคลับของพวกเธอกันบ้าง ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของมิตรภาพ และก็ความรักของเพื่อนทั้ง 3 คน ที่รู้จักกันมาตั้งแต่ช่วงมัธยม และพวกเธอนั้นต้องมาเผชิญหน้ากับวัย 30 ตอนปลายไปด้วยกันทำให้พวกเราจะได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองของผู้หญิง ที่มีความเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและก็จิตใจ โดยคุณซนเยจิน ผู้หญิงคนนี้คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีกับซีรีส์ Crash Landing on You จอห์นมีโด คุณหมอผู้ซึ่งปราดเปรื่องในเรื่องของการรักษาผู้คน รวมไปถึงเขาขำเก่งในเรื่องของมุกแปลกๆ ใน Hospital Playlist และท้ายที่สุดกับคุณคิมจียอน จากผลงานอย่าง The Smile Has Left Your Eye 5. Juvenile Justice นอกจากที่จะเป็นฤกษ์งามยามดีของนักแสดงฝ่ายชายรุ่นเดอะอย่างเรนแล้ว ปีนี้ก็ถือว่าเป็นการ comeback ในรอบ 1-2 ปี ของคุณคิมเฮซู รุ่นใหญ่ฝ่ายหญิงที่ได้ฝากผลงานสุดประทับใจไว้มากมายเลยนะครับ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือซีรีส์เรื่องไฮยีน่าที่ทำให้เราได้รู้ว่าทนายฝ่ายหญิงก็สามารถฟาดฟันกับทนายฝ่ายชายได้แบบสบายๆ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นการกรุยทางในเส้นทางสายความท้าทายความยุติธรรม มาค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะ และใน Juvenile Justice เธอก็ได้ถูกยกระดับให้กลายเป็นผู้พิพากษาอย่างเต็มตัว ซึ่งเธอจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อน มุทะลุ และชิงชังกับเหล่าบรรดาเยาวชนที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เธอเกลียดนักเกลียดหนาจะกลายเป็นหนามทิ่มแทงจิตใจของเธอแบบไม่รู้จบ ซึ่งตำแหน่งของเธอที่ได้รับมานั้น จะมีหน้าที่โดยตรงกับการที่ต้องมารับมือไอเด็กแสบพวกนี้กลายเป็นว่านอกจากที่เธอจะต้องยึดถือกฎหมายอย่างเคร่งครัด เธอยังต้องควบคุมสติ และรับมือกับสิ่งที่ไม่แน่นอนที่มาพร้อมกับสิ่งที่เธอเกลียด 6. The Sound of Magic ถ่ายทอดเรื่องราวของซีรีส์ผ่านเสียงเพลงของ URE หญิงสาวคนหนึ่งที่ละทิ้งความฝัน และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ผ่านการใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่ถึงอย่างนั้นภายในจิตใจของเธอนั้น ก็ยังมีความปรารถนาที่อยากจะกลับมาเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเธอนั้นได้พบกับอีอึน นักมายากลที่อาศัยอยู่ในสวนสนุกร้าง ผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ และได้ปลุกเร้าความฝันของเธอที่อยากจะกลายเป็นนักมายากลในวัยเด็ก ให้มันกลับมามีไฟและอยากจะทำให้มันสำเร็จอีกครั้ง ในส่วนของ part ความสนุกที่ชวนให้เราเนี่ยติดตามและก็ดูไปทุกตอน ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ เพราะเรื่องนี้ได้ผู้กำกับอย่างคุณคิมซองยุน ที่มีความสามารถเฉพาะตัวในการเล่าเรื่องราวที่มันยากๆ ให้มันเข้าใจง่าย จากซีรีส์ Itaewon Class แล้วก็จะได้นักเขียนที่เคยทำงานร่วมกันอย่างคุณคิมมินจอง จาก Love in the Moonlight เรื่องนี้ยังไม่มีกำหนด on air นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการแต่งตัวสไตล์เกาหลีเกาหลี ก็อย่าลืมไปช็อปกับร้าน You Got Me ที่เขารวบรวมเสื้อผ้าแนวน่ารักกรุบ เน้นความมินิมอล สายคาเฟ่ก็มีนะ เรียบง่ายแต่ก็ไม่เหมือนใคร ใส่ไปออฟฟิศอ่ะก็ปังมากเลยแม่ อย่าลืมไปตามกันนะสาวๆ 7. Money Heist สานต่อความเดือดระอุที่มันมากในเวอร์ชันสเปน แต่ครั้งนี้มาถึงคราวของพี่เกาแล้ว ที่เขาเนี่ยจะได้สร้างสรรค์ยุทธวิธีในการปล้นแบบใหม่ๆ รวมไปถึงจุดเด่นของทางเกาหลี ที่มักจะสร้างความสัมพันธ์ในแต่ละเส้นเรื่องให้มันดราม่าถึงใจ เค้นน้ำตาได้เป็นสายเลือด ใครที่เป็นแฟนคลับของแฟรนไชส์นี้ก็รอติดตามแล้วก็มาปล้นพร้อมๆกันเลยนะครับ กับเวอร์ชันเกาหลีในปีนี้ที่กำลังจะมาถึงแล้ว โดยจาก cast นักแสดงกว่า 10 คนนี้ คนที่ถูกพุ่งเป้าว่าน่าจะเป็นคนที่แสบที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นเบอร์ลินที่นำแสดงโดยคุณพัคแฮซูจาก Squid Game ซึ่งในเวอร์ชันดั้งเดิมอ่ะบทบาทนี้ก็เรียกได้ว่าแสบมากๆ แต่การที่ได้ adaptation มาเป็นเวอร์ชันเกาหลีนั้น ตัวของคุณพัคแฮซูอ่ะก็ได้มีการปรึกษาหารือกับนักแสดงที่เป็นคนรับบทบาทนี้มาก่อนแล้ว ซึ่งเขาก็ยังได้บอกทิ้งท้ายด้วยอีกว่าเวอร์ชันของเขาเนี่ยจะทำให้คุณเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าแน่นอนครับ 8. Grinch ว่าด้วยเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังค้นหาแฟนที่หายตัวไปของเธอ ซึ่งเธอก็ได้เบาะแสว่าในคืนที่แฟนของเธอได้หายตัวไปนั้น ก็มีรายงานเข้ามาว่ามีแสงสว่างจ้าในแบบที่มนุษย์คนไหนก็ไม่เคยเห็น และหลังจากนั้นแฟนของเธอก็ได้หายตัวไป กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตไปทั่วประเทศ ถึงขั้นมีนักข่าวแล้วก็ผู้คนติดต่อเธอมามากมาย ถามถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละซึ่งนั่นก็รวมไปถึงบุคคลที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับ UFO โดยเขาเชื่อว่าเบื้องหลังการหายตัวไปของแฟนของเธอนั้น ต้องมีเอเลี่ยนเข้ามาเกี่ยวเป็นแน่ ซึ่งจุดที่มันน่าสนใจนอกจากการที่มีการพูดถึงมนุษย์ต่างดาวแล้ว เรื่องนี้ก็ยังได้ผู้กำกับที่ได้รับคำชมมาอย่างล้นหลาม ถึงขั้นได้รับรางวัลจากเวทีแพ็กซังอาร์ตอวอร์ดในปี 2020 กับสาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากซีรีส์ Extra Curricular เป็นการบ่งบอกได้ว่าผู้กำกับคนนี้เขามีความโดดเด่นในเรื่องของการหยิบจับตัวละครหญิงให้ออกมาแล้วมันดูดีมีความโดดเด่น มีความแปลกใหม่ผสมกับความเทาๆ ไม่สามารถคาดเดาสิ่งใดได้เลยจากพวกเธอ นี่แหละครับคืออีกหนึ่งจุดแข็งที่ผมเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ 9. The Accidental Narco ดูอะไรที่มันหวานๆแหววๆโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีกันไปเยอะแล้วเรากลับมาสู่เรื่องราวที่มัน dark เข้มข้น แล้วก็จะมีการเสียดสีสังคมเนี่ยในแบบที่เจ็บแสบมากๆ ซึ่งก็จะดำเนินเรื่องโดยเจ้าของกิจการคนหนึ่งที่เขาเนี่ยไม่มีทางเลือก อับจนหนทางที่จะประคับประคองให้ธุรกิจเนี่ยอยู่รอด แต่แล้วก็ได้มีข้อเสนอเนี่ยหยิบยื่นเข้ามาหาเขา โดยกำหนดให้เขานั้นต้องเข้าร่วมภารกิจบางอย่างของรัฐบาล เพื่อไปจับกุมพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ของเกาหลี ถ้าฟังพล็อตเรื่องเนื้อเรื่องกันไปแล้วมันยังไม่ดุเด็ดเผ็ดมันมากพอเรามาดูฝั่ง cast นักแสดงกันบ้างดีกว่า คนแรกเลยก็คือคุณฮาจองอู คนที่2ก็คือคุณฮวังจองมิน ส่วนคนที่3ก็คือคุณพัคแฮซู คนที่4ก็คือคุณโจอูจิน และท้ายที่สุดก็คือคุณยูยอนซอก แต่ละคนเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร ไม่ค่อยเข้าตากฎหมายกันมาสักเท่าไหร่นะ ดูท่าทีแล้วแต่ละคนไม่น่าไว้ใจเลยสักคน ใครที่กำลังรอคอยเรื่องนี้กันอยู่ ก็รอกันไปสักพักนะครับ คาดว่าน่าจะได้ดูในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้ 10. Forecasting Love and Weather โอ้ยแค่นักแสดงนำก็ไม่ไหวแล้วป่ะ ทั้งพักมินยองทั้งซงคัง รับรองว่าเคมีนะฟุ้งกระจายคาจอเต็มไปด้วยความน่ารักสดใส มีอะไรที่มันน่าดูเต็มไปหมดเลย ซึ่งก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวชีวิตในวัยทำงานของพนักงานในกรมอุตุนิยมวิทยา โดยผลงานเรื่องนี้จะเป็นผลงานของผู้กำกับชายองฮุนจากซีรีส์คุณภาพคับแก้วมากๆ อย่าง When the Camellia Bloom ที่ก็ได้มีการเปิดเผยผ่านตัว trailer ออกมาแล้วนะครับ ถึงเคมีเล็กๆ กับซีนสั้นๆ แค่นี้ก็น่าดูมากๆแล้ว ซึ่งนักแสดงนำทั้งสองคนนี้ก็อย่างที่ทุกคนเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งนางเอกของเรานั้นก็คือคุณพักมินยองจากซีรีส์ What's Wrong with Secretary Kim และคุณซงคังจาก Nevertheless แล้วก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้คุณซงคังเขาจะยังไม่หยุดทิ้งลวดลายในการจีบสาว ทั้งสีหน้าแววตา และไอ้ตรงแววตานี่แหละครับ ที่มันน่าหลงไหลเป็นที่สุด ซึ่งนี่ก็จะเป็น 10 เรื่องที่ผมคัดมาให้แล้วนะครับ ที่มันเด่นๆแล้วน่าดูในแอปพลิเคชัน Netflix ในปีนี้ จริงๆมันยังมีไม่หมดนะ ทั้ง Celeb Five Behind and Curtain Yaksha Latest Operation Carter Love to Hate You Remarried Desire The Fabulous Somebody A Model Family 20th Century Girl Black Knight เห็นไหมล่ะครับว่าเยอะจริง และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการปักหมุดดูซีรีส์กันในทุกๆเดือน หรือว่าเป็นติ่งซีรีส์เกาหลีขั้นสุด ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ช่อง Crazy Moment ไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนของทาง Netflix ที่คุณเนี่ยอยากดูมากที่สุด สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ